สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาท ขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดเช่นเคยนะครับท่าน ดูสิครับสวยงามเอาการอยู่นะครับท่าน ยังไม่ทำการล้างเลยครับเนี่ยแต่เห็นเลยน้ำปีชัดเจนครับแต่ไม่เป็นไรครับเหรียญแบบนี้ เราต้องเอาแบบนี้นะครับมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านดูก่อน เพราะว่าถ้าทำการล้างแล้วมันจะผิดแปลกแตกต่างไปอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยครับท่านจะเห็นรอยบุบรอยบี้ รอยขูดขูดรอยขูดขีดเยอะไปหมดครับท่านถ้าทำการล้างแล้วนะครับ แต่ถ้ายังไม่ทำการล้างเราไม่ค่อยเห็นนะครับท่านคือเลยพูดง่ายๆคือแม้แต่ซอก กล้องส่องซูมเข้าไปใกล้ๆยังค่อยจะไม่เห็นเลยครับท่าน ถ้าทำการล้างแล้วไม่จะเป็นครับมองด้วยตาเปล่าเห็นสบายๆนะครับท่านรอยขูดขีดครับ ประวัติศาสตร์ เหรียญนี้มันต้องดูแบบนี้ครับมันถึงจะรู้ว่าเป็นเหรียญที่ ประวัติศาสตร์เป็นยังไงมั่งสวยงามขนาดไหนอะไรประมาณนั้นนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านดูไปเรื่อยๆ จนจบคลิปเลยครับท่านจะได้รู้ว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับท่าน ผมรับรองได้เลยว่านักสะสมมือสมัครเล่น ตอนนี้ครับ กับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับท่านไม่มีหรอกครับในในระดับ ยู เอ็น ซี ครับท่านรับรองเลยครับผมเห็น อยู่ในเฟซครับ เขาส่งเหรียญมาประเมินราคานั้นไม่ทำการล้างกันเลยครับท่านเท่าที่ผมดูนะครับใน เฟซบุ๊ก ในกลุ่มต่างๆครับที่เข้าไปดูนะครับ ไม่ทำการล้างเหรียญอะไรเลยเขาก็ยังงงๆอยู่จะรับซื้อกันยังไงเนี่ยก็ยังปวดหัวอยู่เหมือนกันครับท่าน มันต้องมีวิธีครับทำการล้างเหรียญเรียบร้อยแล้วถ่ายด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็เป็นวิดีโอด้วย มาแล้วก็หมุนทั้งรอบทั้งเหรียญทั้งขอบเฟืองอะไรหมดนั่นครับง่ายๆครับเขาจะตีราคาให้ท่านทีเลยว่า ราคาเหรียญละเท่าไหร่นะครับท่านมีการซื้อขายกันเกิดขึ้นจริงครับแต่ราคาไม่ค่อยสูงครับ ยกเว้น พระ ยกเว้นเหรียญที่ผลิตน้อยนะครับท่านสูงมากแต่ถ้า ผลิตเยอะแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงครับราคาอยู่ที่เท่าไหร่พี่ๆเพื่อนน้องคงเข้าใจกันนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ย จิบปนิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับเป็นไงมั่งเนี่ย สำหรับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับก็มีการสึกหรอนิดๆหน่อยๆนะครับท่านรอยบุบรอยบี้มีครับตามขอบเหลี่ยมนะครับท่านขอบมุมวงกลมนั่นแหละครับท่านสังเกตดูดีนะครับ ตรงกลางดูไปแล้วเนี่ย จะรอบแล้วครับเนี่ย ไม่มีนะครับตรงกลางครับรอยบุบรอยบี้ไม่มีครับแต่การสึกหรอเนี่ยมีนิดๆหน่อยๆนะครับท่าน มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรครับเนี่ย ประเทศไทยครับ อักษรเบรลสำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านสามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดนิดหนึ่งนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองครับท่าน สองห้าสามสองนะครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านสำหรับปีสองห้าสามสองเนี่ย ส่วนตรงกลางนี่คือพระ พระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับเนี่ยตามลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตครับอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านเหรียญพอดีพอดีครับท่าน หนึ่งร้อยล้านเหรียญเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับนี่หนึ่งร้อยล้านเหรียญพอดีพอดีเลยนะครับท่าน ในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับท่าน ผลิตเยอะครับ แต่ว่าผลิตนานมาแล้วครับท่านนับจากวันนั้นถึงวันนี้สามสิบกว่าปีแล้วครับท่าน ราคาเลยพุ่งขึ้นครับ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เนี่ยนะครับ ก็ขยับตามขึ้นมานิดหนึ่งครับ จากสามสิบบาทเป็นสามสิบห้าบาทถึงสี่สิบห้าบาทเลยนะครับนั่น สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าบาทเลยนะครับ